โอเคครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและประชาชนชาวไทยชาวโลกและชาวต่างดาวเทิร์นกันด้วยพวกผม Action CH master TV กันอีกแล้ว ในวันนี้นะครับผมมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วหลังจากการห่างหายเป็นเวลาที่โคตรนานเลยนะครับเนื่องจากมีการเรียนการสอนออนไลน์เกิดขึ้นครับ การที่ผมจะมาทำคลิปได้เนี่ยต้องเป็นเวลาที่ว่างจริงๆนะครับถึงผมจะมาทำได้เพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยของผมเนี่ยเรียนทั้งวันครับผมใช่ครับ จะมีเรียนน้อยมากก็ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละครับวันนี้เป็นวันดีเฮ้ยอะไร <laughs> วันนี้เป็นวันดีนะครับผมเลยมาอัดคลิปนั่นเองครับผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับที่ผมห่างหายไปนานมากจริงๆครับต้องขออภัยนะที่นี้แล้วเนื่องจากมีการเรียนออนไลน์ครับแล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างครับต้องว่างจริงๆถึงจะอัดคลิปครับก็ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมนะ เกมนี้มันมีชื่อว่าเกม Survive the Night เป็น map ในเกมของ Roblox ที่เราทำกันมาหลาย ปีเลยนะครับใช่ไหมครับคุณกาฟิลแขกรับเชิญครับ
นี่ใช่แล้ว
กาฟิลคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือหมออีกามาจากอะไรครับโรงพยาบาลบ้าใช่ไหมฮะ
ลงทุนบ้า
ลืมไอ้แค่ลืมบอกไปว่าเกม Survive the Night เกมอะไรมันเป็นเกมที่ เสียงฆาตกรครับไม่ต้องตกใจ ผมเล่นมานานแล้วจะเวล77คือเกมนี้จะกล่าวถึงผู้รอดชีวิตครับ ที่ต้องไปเจอกับฆาตกรต่างๆมากมายครับแล้วเรา จะต้องเอาชีวิตรอดจากฆาตกรให้ได้ครับโดยมีเงื่อนไขเอาพี่เอา skill ผิดมาฟิลแย่แล้วพี่เอาหมวกล่องหนมา <laughs> โอเคครับเราจะมีอุปกรณ์มากมายในการ ไม่ใช่สู้ฆาตกร มีอุปกรณ์มากมายในการถ่วงเวลาฆาตกรแค่นั้นครับเราจะไม่มีอะไรมาสามารถทำร้ายฆาตกรได้แม้แต่นิดเดียวครับ นี่ครับของกาฟิลจะเป็นค้อนนะครับในการปิดกั้นไม่ให้ฆาตกรเข้ามาส่วนผมเป็น หมวกล่องหนนะฮะ อารมณ์เกมนี้จะคล้ายๆกับ Five Nights at Freddy ครับแต่เป็นเวอร์ชันเฮ้ย แป๊บ กดผิด
ตั้งไม้แล้วนะ
มาแล้ว แดงๆนั่นเห็นปะฟิลเห็นปะ
แล้ว
ฟิลเองเตรียม barricade ไว้แล้วใช่ไหม
อยู่นู่นน่ะอยู่ฝั่งหลังเราเนี่ย
แป๊บนึงพี่ใส่หมวกล่องหนมาเว้ยคือหมวกล่องหนทำอะไรได้คือ เวลาเราซ่อนเนี่ยเวลาใช้ skill เนี่ย จะไม่ได้ยินเสียงหายใจแล้วโอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยครับแป๊บวิ่งก่อนฟิลปิดไฟดีครับ เราจะไปหามันกันนะฮะ
มืดอะมองไม่ค่อยเห็นเลย
เห็นอยู่ พี่ซ่อนด้วย เองไปซ่อนที่อื่นเพราะว่าพี่ใส่หมวกล่องหนมามันต้องซ่อนคนเดียว เฮ้ยแย่แล้วว่ะ หนีก่อนมัน detect จะไม่ detect คืออะไรเป็น skill ฆาตกรทุกตัวครับทุกตัวต้องมี detect ก็คือ ถ้าเขาใช้ skill วันเนี้ยเราจะโดนถูกจับตัวได้ครับผม เพราะ map นี้ค่อนข้างกว้างนะครับ skill นี้จึงจำเป็นมากสำหรับฆาตกรฟิลอยู่ไหนโอเค
นี่
โอ้โหฆาตกรโหดมาก้ๆฆาตกรโหดมากๆฟิลเอาอะไรมา
โอ
barricade ใช่ไหม
บริเขตยังไม่เต็มเลยเนี่ย
แย่ละ เอ้ยฟิล์มมันอยู่ด้านวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา ผีตัวนี้ตัวอะไรผมยังไม่เห็นหน้าเลยครับน่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ครับ แล้วฆาตกร
หลังเราหลัง
หลังใช่ไหม วิ่งไปที่ barricade ครับด่วน
หลังเรานี่แหละ
อุ้ย มีคนซ่อนครับจะเฮ้ทำไม ไปครับหลบ
เสียงอะไรปะ
เสียงอะไรวะ ไปไปถอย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ซ้ายมือ
ตรงไหนกันแน่วะ เสียงอะไรอะ
เอ้ย ซ้ายมือเรานี่แหละ
วิ่งดี ไปตรงจุกเออมันมีที่จุกอยู่อะ
ผมยังไม่จุกอะผมยังไม่จุกแอบกันตรงที่เดิมอ้า
ไปไหม มันมาเหรอ
ไอ้คนนี้ได้ไป
มันมาหรือเปล่า
มาแล้ว
โอเคตี 4แล้วครับตี 4แล้วครับ ตอนนี้ พวกเราพยายามถ่วงเฮ้ยใช้ skill ใช้ skill
มันพังบันไดผมทิ้งอ่ะ
ใช้ skill
โอ้ยโอ้โหโคตรน่ากลัว
อะไรฟิล เป็นไงบ้าง
ตัน โอ้โหอุ้ยอุ้ย you have been cursed อะไรเนี่ย
คุณโดนถูกสาป ผีอะไรอ่ะโคตรน่ากลัวเลย ยีเวนแล้ว หนีก้นลบ มัน detect พี่ ฟิลช่วยพี่ด้วยเอาฟิลยังอยู่ไหม
ตายไปแล้วอุ้ย
เป็นยังไงวะอยากเห็นวะ
เนี่ยมันพังแบบรังมงรังไม้ได้หมดเลย
จริงปะน่ะ
เออไม่คือเข้าใจคำว่าโดนจับ
เฮ้ยมันหน้าพี่ดีว่ะ หลังพี่ตรงไหนวะอู้ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่มันทำอะไรเสียงมันเหมือน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันกำลังพังรังไม้เล่น
โอ้ยโอ้ยอยู่หลังอยู่หลังมันอยู่หลังพี่ตี 5แล้ว ผมจะรอดหรือไม่
ง่ายๆคือถ้าสมมติว่าเอา perk อันนั้นมา perk โดนตีสองทีอ่ะโดนสาปไปก็เหลือโดนทีเดียวอ่ะ
แป๊บ แป๊บนึงตอนนี้พี่ล่องหนอยู่ เฮ้ย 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 อะไรอะ เอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยโดนสาปตายนะน่ะโดนสาปทีเดียวตายนะน่ะถ้ามันขึ้นอ่ะ
ไม่สน โอเคครับตายครับเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวคนเนี้ยหลวงพี่หมีหัวใจสีม่วง
เรียบร้อย มา เอาติดกับดักไปดิครับ ดูดิแม่งโคตรน่ากลัวเลยผีเป็นผีตัวใหม่นะฮะชื่ออะไรนะโอออะ เฮ้ย มันพังที่ซ่อนได้นะ หรือว่าทุกตัวก็พังได้มัน update ใหม่อันนี้เป็นผีตัวใหม่ล่าสุดเลยครับชื่ออะไรนะ
เออ
โอยลิวปะอันนี้คือรายชื่อผู้รอดชีวิตนะครับ บอกเลยว่าตายกันเป็นเบือครับรอดแม่งคนเดียวโอเคการเล่นก็คร่าวๆเลยนะถ้าเรามีการวางแผนหรือทักษะมากพอเราก็สามารถชนะได้ ถึงแม้ว่าโอกาสชนะค่อนข้างที่จะยากแล้วก็อีกอย่างนึงครับฆาตกรเกมนี้บอกเลยโคตรเยอะ เยอะมากๆครับผม เนี่ยครับ ฆาตกรต่างๆนี่เอามาจากหนังดังหลายเรื่องนะครับแต่ว่า ชื่ออาจจะไม่ตรงกันเพราะว่าหลบลิขสิทธิ์นั่นเองครับถ้าภาษาชาวบ้านนะ โอเคครับ เราได้มาสู่ด่านใหม่ครับโดยที่วันนี้อาวุธของผมเอาเป็นกับดักครับฆาตกรถ้าฆาตกรเดินมาเหยียบเมื่อไหร่เนี่ย มันจะติดกับดักทันทีครับแต่ด่านนี้
เก็บนะ
มันเดาด่านไม่ได้ครับผมโอ้โห slasher มาแล้วมันจะเห็นเราในช่วงต้นเกมนะให้เราวิ่งหลบไปฟิลอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงรถอะถูกแล้วมันมาข้างหลังพี่ ฟิลอยู่ไหน
ไปถ้ำกันดีกว่า
ไปถ้ำด่านนี้มีถ้ำนะครับเราเล่นกันมาบ่อยเหลือเกิน ไปครับ ฟิลตรงนั้นมีฆาตกร เราต้องวิ่งอ้อมเราต้องวิ่งอ้อม
เฮ้ย โว้ โอ้เย่
เรียบร้อยอะเราต้องวิ่งอ้อมฟิล
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ได้ตรงที่แบบกว้างๆหน่อยอะ
ก็แคบๆดีไม่ใช่กว้างๆ
ไม่ถ้าแคบอะต้องเป็นกับดักมันจะได้ไม่ต้องเสียอะไรเข้าใจปะ
ถ้ากว้างไปไม่ดีไม่งั้นเดี๋ยวมัน
แต่อย่ากว้างมากมันก็นั่นแหละถ้ากว้างมากก็ไม่ดีกันเราจะพูดเลย วางกับดักครับโอ้โหโดน detect เอาไงดี ฟิลวาง barricade โดยด่วนเลย ตรงหน้านี้ก็ได้
นี่ตรงนี้
ตรงไหนก็ได้รีบวางเร็ว
ไปหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ไอ้ตรงนี้ที่วางแล้ววางหน้านี้ก็ได้
วางแล้ววางตรงนั้นเร็ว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 
มันคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้ม
วางเร็วเร็วโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ยถ้ามันผ่านมาได้ตลกเลยนะเว้ย <laughs> เร็ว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 รีบสร้างช่วยกันสร้างมันมาแล้ว
Bazinga!
อย่าโม้เดี๋ยวบอสซิงกะ แวร์แป๊บแป๊บแป๊บ พี่ว่ามันเดินมาได้นะ เออช่างมันเถอะมีกับดักอยู่ โอเคเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วฟิวเสียงมันมาแล้วผมไม่ได้เอา perk วิ่งเร็วมาแล้วก็ perk ตีสองทีตายครับอันนี้คือผมตีทีเดียวตายเลย
มันบัดดี้เคนมันรีเร็ว
คัด ตอนนี้ ตี 4แล้วครับหลังจากที่เราอยู่ในนี้มาประมาณ1 ชั่วโมงได้ตี 4แล้ว1 ชั่วโมงในเกมนะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิด โอ้โหเรียบร้อยฟิลแป๊บนึงเอางี้วิ่งออกมาตรงพุ่มหญ้าในนี้มีกับดักอยู่ ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า วางกับดักก่อนวางกับดักก่อนฟิลวางกับดักก่อน
มาแล้ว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 
เฮ้ยบอกเอ้ย
โอ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไป
ว้าว
วิ่งวิ่ง เอ้า โอ้เรียบร้อยครับผมนะผมไม่ได้เอา perk ตีสองทีตายมา อ่ะฟิลสู้ๆฟิลสู้ๆสู้ๆมาดูคุณกาฟิลจะรอดหรือไม่ฟิลมันไปดักแล้วมันไปดักข้างหน้ามันไปดักข้างหน้า เฮ้ยฟิลกลับไปที่เดิมกลับไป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 ข้างหน้า กลับไปข้างหน้า
โอ
โอ้้ยกูบอก
ย
ก็ได้ฟิล barricade สร้างได้ยัง
Bazinga!
สร้างได้แต่ก็ไม่น่าทันอะ ฟิลสู้ๆตี 5แล้ว ตี 5แล้วตี 5แล้ว วาง barricade ไปก่อนไม่รู้อะ เฮ้ยเอาวะเต็บจูขั้นเทพไม่น่ารอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดน อีกทีเดียวตายอีกทีเดียวตาย ตายเรียบร้อยครับอวสานอีกาโหดจริงว่ะ6 โมงแล้วเนี่ย เรียบร้อยมันไอ้นี่มันรอดคนเดียวมันเก่งครับมันน่าจะเชี่ยวชาญกว่าผมนะไอ้คนนี้ แต่เอาง่ายๆนะตั้งแต่อัดคลิปมาแม่งไม่เคยรอดเลยนะไอ้ที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ
ด้านบ้านมันเนี่ยพี่
โอเคครับตอนนี้ผมได้เป็น The Slasher แล้วนะฮะ
อ่า
ผมเป็นฆาตกรนะครับผมนะดูซิว่าผมไม่ได้เล่นมาเกือบเดือน ผมจะเล่นฆาตกรได้โหดแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะฮะ มา เอเลี่ยนสุดโหดที่กระชากใจเธอ ครับดูท่ามันไปแล้วเอาสันติบาตกินครับจังหวะนี้ ไอ้ด่านนี้สักด้วย บอกเลยดักกันมันครับ ได้เวลาล่าแล้วครับ โอ้โห ยังเยอะ จะฆ่าหมดไหมเนี่ย
เออให้มันอ้าไป
แต่แถวนี้ครับ โหผมเปิดประตูไม่เกรงใจฆาตกรเลยเนาะ
ไม่เคยกลัวเลย
เฮ้ยแป๊บไม่ไอรู้ว่าไม่เคยกลัวแต่พี่กลัว แพ้
มาแล้วแน่เลย
ยังหาทางลงไม่เจอเลยเนี่ยอ้าว ว่าไง อ้าวเจอคนหนึ่งแล้ว เออ เอาไงเจอคนหนึ่งครับ ตายสองคนแล้วนะตายสองคนแล้วนะ
Did you do
เฮ้ยผมหาทางลงไม่เจอครับ สาระเลย อันนี้ใช่ไหมใช่ด้วย วางไว้เอาดิ เฮ้ยในนี่เหรอ
ลงหมอพี่ลงอยู่ในน้ำใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้า
ก็รู้เห็นอยู่
เอาเสร็จ ดิ เอาไงเอาไงเอาไง เหยียบหน่อยละกันเดี๋ยวเด็กมันร้อง เอาไงเอาไง เอาเดินผ่านกับดักได้เฉย อ้าวใครปิดประตูใส่หน้ากันนะ
ใช่ไง
เอาไงเอาไงเอาไง แต่ ตี 3แล้วครับ ตี 3แล้วครับดูที่ว่าผมจะฆ่าหมดไหม
We know you're the sus imposter,
ไปแล้ว
and I saw you vent in electrical.
เอ้ยโอ้ยโดนกล้องครับผมโดนกล้อง ไป
แน่
ฮันแน่ โอ้ยโดนลูกซอง
อุ้ย double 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 double
double เหรอ double เหรอ double เหรอไอ้นี่มัน เออ วิ่งสวนมาเอาดิ แต่ครับ เหลือกี่คนผมไม่รู้อะ แป๊บแป๊บ แป๊บนึง
อ้า
อ้าวว่าไงไม่ได้เจอกันนานนะกาฟิล โอ้ย
โอ้ย
เพื่อ อ้าวว่าไงฟิล
โอ้ย
อ้าวว่าไงฟิล
อ้ว
เหลือกี่คนอ้อเหลือคนนั้นคนเดียว ดูซิว่า มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยไกลนะเฮ้ยตี 5แล้วว่าไม่น่าทันอะ
โอ้โหแอบโอ้มันแอบตั้งนาน
ทันไหมวะ ทันไหมวะแป๊บนึง
เอเลี่ยนเขียวอะ ไม่ใช่ในล็อกเกอร์อะ
อยู่ไหนวะ มาอยู่ไหนวะฟิลพี่มองไม่เห็น
มันอยู่ในห้องห้องหนึ่งอะสักห้องหนึ่งอะ เดินหาเลยแล้วกันสักห้องหนึ่งอะเออ
เอ้ยโอ้โห เอ้ย
เฮ้ย
เอาไง เฮ้ยติด เอาไง
เอเลี่ยนเขียว
เอ้ย เรียบร้อยครับผมนะถ้าผมฆ่าหมดมันจะขึ้น6 โมงครับ เป็นไง ไม่ได้ใช้ skill เลยครับใช้ skill แต่ไม่ได้ warp เลยเอาไว้ง่ายผมไม่ได้ใช้ skill เลย เรียบร้อยครับโอ้ ก็แตกหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับตายกันหมดเลย โอเค กราฟิลครับเป็นไงบ้าง
ตึงครับ
ตึงครับ
ไม่น่าวิ่ง
ผมชนะนะฮะเรียบร้อย
ตามเมื่อกี้ไม่น่าวิ่งเลย
ก็ เกมคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับสนุกไหมบอกเลยว่าสนุกฮะ แต่ถ้าเล่นกากอย่างผมก็ไม่สนุกนะ
ใช่ ก็ไม่สนุก
ไม่ ก็เล่นๆไปครับก็สนุกดีครับคลายเครียดเป็นเกมผีที่ไม่ตึงมากครับแต่กูตึง คัดโอเค มาโรงพยาบาลที่ไอฟิลอยู่นั่นเองมาครับขั้นแรกนะ
บ้า ที่นี่ผมคุม
เราต้องที่นี่ไอฟิลคุมละเพราะว่าไอฟิลหลุดมา เฮ้ยทางนี้จุกได้ว่ะ เฮ้ยทางนี้ฟิลวางกับดักเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วางกับดักตรงนี้ทำเลดี
โทษทีพอดีพี่คุมที่นี่อะเนาะ
นี่เฮ้ยตรงนี้แอบได้ไหมวะ ด้านสวยนะผมชอบ
เพิ่งหลุดมาจากโรงพยาบาลบ้านเนี่ยกระโดดตึกตรงนี้เนี่ยกระโดดลงไปเนี่ยนี่
เออฟิลไม่เป็นไรแอบใช้ลูกซองไอ้นี่ แอบใช้ลูกซองไอ้โอ้โหเฮ้ย มันมาข้างหน้าไม่เห็นไง
ตาบอดนี่หว่าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ซ่อนได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ฟิวนี่กับดักเราอยู่ไหนวะฟิว กับดักเราอยู่ไหนหาไม่เจออะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเค ปิดประตูก่อนอย่าปิดประตูนะเว้ย แป๊บพี่ต้องวะ
อุ้ยกับดักคู่เลยนี่หว่า
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปวางตรงอื่นก่อน วิ่งมาจู้เข้านี่แป๊บนึงนะต้องวางกับดักตรงที่วิ่งออกได้อะ เนี่ยตรงเนี้ย กำลังดีเลย เฮ้ยมันมีสองประตูไม่ได้ไม่ได้
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
เฮ้ยขวามือมีคนยิงละ
เฮ้ยมันใช้ลูกซองแล้ว เหมือนวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นกันไม่รู้อะ แป๊บพี่หลบมุมนี้ก่อน เฮ้ยตรงนู้นฝั่งตรงนู้นมันมาเข้าไปแล้วมาเข้าไปแล้วฟิล์มมาเข้าไปแล้วมาอยู่ขวาพี่มาอยู่ขวาพี่ ไม่รู้มันจะวิ่งมาเปล่านะ
เฮ้ยไปแล้ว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 ไอ้นั่นโดนแล้ว
เอาเรียบร้อยอะหลบก่อนเออเจอกล้องไปดิ
อุ้ยถ่ายรูปไปแล้วโอ้ยเฮ้ยถ่ายรูปกับ shotgun ยิงคู่ทำไม
เอ้า เรียบร้อยอะของ
ไอ้สัตว์ทะลุกับดักได้
ฟิลชั้นสองชั้นสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฟิลชั้นบนชั้นบนชั้นบน หลบหลบฟิลหลบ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 
เจ็บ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 
ฟิลเฮ้ยมันมีชั้นบนอีกมีบนอีกบนหนึ่งอะ เอ้า มันเห็นพี่แล้วฟิลไม่น่ารอดว่ะ
เอ้าโดนได้ไงวะ
เอ้า ไม่เป็นไรพี่ขึ้นมาข้างบนแล้วพี่ขึ้นชั้นบนแล้วหลบก่อน
เข้าไปแอบแล้วอะโดนได้ไงอะ
เฮ้ยพี่อยู่กับไอ้ shotgun พี่อยู่กับไอ้ shotgun
เอ้ยเฮ้ยเข้าไปแล้วอะเข้าไปแอบแล้วโดนได้ไงอะ
เฮ้ยแป๊บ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 ตอนนี้พี่อยู่ชั้นบนเว้ย ด่านนี้โคตรใหญ่อะแป๊บนึงในนี้ คอมพิวเตอร์ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ไปครับ โอ้โหแต่ละคนกรี๊ดกันให้สนั่น
เจ็บเจ็บจริง
กับดักยังใช้ไม่ได้ว่ะ นี่ดักตรงนี้เอ้ยดักตรงนี้แม่งเลยเว้ย
มันทะลุได้ไงอะ
เฮ้ยมันกระโดดข้ามได้นี่ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตรงนี้
ตรงนี้ก็ไม่น่าได้เพราะไม่มีทางวิ่งออก
ตรงนี้ผมโดดมาเนี่ยที่ผมหนีออกมาจากโรงพยาบาล
เออตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้วางเลย ตรงนี้ได้อยู่ครับ ไม่รู้ว่าอยู่กับไอ้ shotgun ไว้ก่อนแล้วค่อยวิ่งมาสถานที่ทำการครับ แต่ตอนนี้ไม่มีฟิวแล้วครับเราเสียกับดักไปฮะ ถ้ามีฟิวจะกับดักจะคูณ2เลยตกไปตายหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ไม่กล้าครับ โอ้
มันโดด
โอ้โห มันเห็นพี่ปะวะ เหมือนสู้กันใน skyscraper เลยไม่รู้ตกไปตายเปล่านะไม่กล้าว่ะ ไม่น่ารอดตกลงไปอะแป๊บนึงผมหลบก่อนแต่ตอนนี้มันไม่เห็นผมนะฮะ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ผมเจอคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว วิ่ง วิ่งก่อนครับตี 4แล้วครับ ขอให้รอดเถอะ อยากรอดมากเฮ้ยในนี้มันทางแคบนี่หว่า ไม่ เอาไง วิ่ง เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย วางกับดักวางกับดัก ลบ ตี 5แล้วตี 5แล้ว
อุ้ยเจ็บหนัก
ตาย เจ็บ เฮ้ยรู้สึกเซ็ง ยังไงก็ไม่รู้
พอท่านผู้ชม
เอาแล้วไอ้ลูกซองมันหลบอยู่นี่เหรอวะเนี่ยไอ้นี่วิ่งผ่านเชนมา
ท่านผู้ชมคงสนุกมาก
สนุกมากที่ได้เห็นพวกเรากรี๊ด
เห็น
ตั้งแต่อัดคลิปมาแม่งไม่ชนะเลยครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น เอาละเจสันความสามารถมันค่อนข้างจะโกงนะ ตอนมันเหยียบกับดักผมอะมันไม่ได้กดใช้ skill ไงคือ skill มันสามารถวิ่งผ่านกับดักได้ครับ
ทะลุไปเลยอ่ะ
ทะลุไปเลยครับ ส่วนไอ้นี่ก็ชิวๆนะฮะมีลูกซองอยู่ที่มือ ไอ้นี่กลับเข้ามาในโรงพยาบาลครับ ถือเป็นการเล่นที่
ฉลาด
ฉลาดครับ แต่ผมทำไมฮะติดครับ แล้วกับดักเอ้า
เอาไอ้ ตาบอดเยอะ
เอาเรียบร้อยครับนี่คือข้อเสียของกับดักนี่คือข้อเสียของ shotgun นะฮะ
What did you do with Big Chungus?
เฮ้ย
เฮ้ย
We know you're the sus imposter,
โคตรเท่
and I saw you.
รอดกันสองคนไอ้เหลืองก็รอดไอ้เหลืองรอดอีกเยอะ
เราสองคนไอ้เหลืองกับ ไอ้เหลืองรอดอีกแล้วไอ้เหลืองแม่งโคตรโหดนะฮะ โอเคครับก็
รอดเลย
สุดยอดเลยนะฮะ ก่อนจากลากันไปครับผมขอสุ่มกล่องให้ท่านผู้ชมดูก่อนสิว่าผมจะเกลือไหมบอกเลยว่าเกมนี้ต้องวางแผนเป็นอย่างมากครับต้องหลบให้เก่งนะ
ฉลาดด้วยนะ
ฉลาดด้วยนะ มาครับเราจะมาสุ่มกล่องให้ท่านผู้ชมดูกันนะฮะ ว่าเกลือหรือเปล่า กล่องนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่เกลือนะ ไม่เกลือนะฟิลไม่เกลือนะไม่เกลือนะไม่เกลือนะ ไม่เกลือนะเพราะว่าพี่ได้อะไรมารู้ไหม
อืม
Onryo Shadow Onryo skin Shadow skill ในมังงะ skin ในเงามืด
โอ
โอ้้บอกเลยครับ
โอ้
เจ๋งก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด sub กันด้วยนะครับถ้าผมมีเวลาว่างอีกผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูผมรู้ว่าทุกคนรอผมอยู่ครับไม่มากก็น้อยนะ วันนี้ลาไปก่อนครับฟิลมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็คือเรื่องติดตามนะถ้าไม่ติดตามนะ โดนแน่อีกา ถึงบ้าน
แบ